เอาวันนี้เราจะมาทำขนมปังกระเทียมนะคะ ที่ตอนนี้กำลังฮิตอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำขนมปังเราก็จะมีแป้งขนมปัง วันนี้ครูใช้แป้งเค้กผสมด้วยนะคะ แป้งเค้ก เพราะฉะนั้นก็จะมีตามของเขาเลยก็คือแป้ง แล้วก็น้ำตาล นะคะ ไข่ เนย สิ่งที่สำคัญที่สุดของการทำขนมปังก็คือยีสต์นะคะ แล้วก็มีเกลือ มีนมผง มีนมสดนะคะ เราใช้นมสดนะคะ ทีนี้ถ้าเราทำเรายังไม่ชำนาญ เราก็คลุกลงไปในนี้ก่อนก็ได้นะคะ แป้งขนมปังเวลาเราทำขนมปังเราไม่ต้องเอ่อร่อนนะคะ เพราะว่าเราจะนวดกันนาน เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ส่วนผสมที่เป็น
ผง
เป็นของเหลวตรงนี้นะคะ เขาเรียกของเหลวเนาะ เราก็ยอมเสียเวลาในการ ตอกไข่ทีละฟองนะคะ แต่ว่าอันนี้เราใช้ของเหลวคนก่อน นะคะ แล้วเกลือ เห็นไหมคะ แตกต่างเกลือ นม ขอพายครูอันหนึ่งค่ะ ยืนได้นะนักเรียนมายืนได้เลย คนให้เข้ากัน เห็นไหมคะ แต่ถ้าเราทำจนชำนาญแล้วทุกอย่างเราก็ ทำตามที่เราเรียนเนาะ ก็คือใส่ใส่ลงไปในเครื่อง คนให้เข้ากัน พอเข้ากันเท่านั้นเนาะ พอเข้ากัน เราก็จะใส่ผงผงทั้งหลาย นะคะ ก็เป็นนมผง แป้ง นะคะ แป้งทั้งสองชนิด ถ้าเราขี้เกียจ โอ้ย ใช้แป้งสองชนิดมันยุ่งวุ่นวาย เราก็ใช้แป้งขนมปังอย่างเดียวก็ได้นะคะ มันก็จะออกเนื้อเป็นเนื้อขนมปังอย่างเดียวเลยที่ความนิ่มก็จะน้อยลงเนาะ ประมาณอย่างนี้เนื้อแข็งหน่อย
เนื้อแข็งหน่อย
แต่อย่างที่ครูบอกเนาะ แข็งไม่แข็งก็อยู่ที่เรานั่นแหละ อ่า ทีนี้เราก็คนพอให้มัน เข้ากันประมาณนี้ก็ได้ ไม่ต้องเข้ากันจนหมด เราก็จะนำลง
เครื่อง
เครื่องนะคะ อ่ะ เราก็จะเทใส่เครื่องที่ผู้ชายค่ะ พอเข้ากันแล้วดีแล้ว เพิ่มใหม่กำลังถ่าย อ่าแล้วเดี๋ยวเราใส่ ยังแต่ถ้าเราจะใส่เลยก็ได้ เออตีให้เข้ากันก่อน เอ้ยยัง มือเราใช้น้อย แล้วเราก็เปิดเครื่องนะคะ
เสร็จแล้วพอหมดเสร็จแล้ว ก็
อ่าเอาให้หมดเลยเอาให้เรียบนะคะ แล้วก็ทำการเปิดเครื่อง
เครื่องนะคะ
ขอสายก่อนค่ะ
อืม
สายมา เอาที่ชาร์จของใครออกก่อนเนาะอ๋อมีโฟ
อาจารย์ไม่เป็นไรครับ
นะคะ แล้วเราก็อันนี้เขาเรียกเครื่องสองแขนนะคะ เราก็เปิดตี ให้เขาเข้ากัน ให้เขาเข้ากันจนกระทั่งเกิดเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะตามด้วยเนย นะคะ ตามด้วยเนยเนาะเพื่อไม่ให้เนยมันไปกอดรัดกับยีสต์เพราะฉะนั้นเราจะตีเนยให้เข้ากับ
แป้ง
แป้งก่อน นะคะนี่ก็เหมือนพอเข้ากันแล้วนะคะ แต่ว่าให้เขาเข้ากันนิดนึงต้องใช้เวลานะคะให้เขาเข้า กัน วันนี้วันนี้เราจะทำขนมปังที่เป็น เนยนะคะที่เป็นกระเทียม ใส่ตีไป พอเข้ากันนะคะลักษณะที่เข้ากันก็คือเป็นเนื้อเดียวกัน เราก็จะใส่เนยทั้งหมด ที่เรามีตามในสูตรเลยนะคะ ตามในสูตรนะคะ ใครอยากทานขนมปังเข้ากันนะคะ เนาะ ส่วนผสมของมันก็จะมีแป้งไข่ น้ำตาลน้ำ นม เป็นหลักแต่ที่เป็นหลักยิ่งมากขาดไม่ได้เลยก็คือ ยีสต์ ไม่มียีสต์ไม่ได้เรียกขนมปังนะคะ สักพักหนึ่งให้เขาเข้ากันดีเลยให้เนยให้เนยเข้ากันให้เรียบร้อย พอเห็นเนยเข้ากันโดยที่ไม่มีก้อนอยู่ตรงไหนแล้วเราค่อยๆโรยเบาๆเนาะ ทีนี้เราก็ปล่อยเขาร่อนออกจากในถัง แล้วเราก็รอให้เขาขึ้น
ได้ละ เป็นแผ่นฟิล์มแล้ว
อ่ะเนี่ยเราเอาขึ้นได้ละ
ครับเอาเลยนะ
ค่ะ เอาเลยค่ะแป้งเราได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นแผ่นฟิล์มอย่างนี้เนาะ เราก็เอาขึ้นได้ นะคะ นะคะ ให้มีลักษณะแผ่นฟิล์มแบบนี้นะคะ ไม่ไม่ต้องดึงอย่างนี้นะคะ ขาด เวลาเราจะเช็คเราค่อยๆดึงนะคะ นะคะ มันก็จะเป็นแผ่นฟิล์ม โอเคนะ เอาขึ้นมานะ แบบนี้นะ ดันจากข้างล่าง นะคะ ดันจากข้างล่าง เพื่อพัก เพราะเมื่อกี้เราตีอากาศเขาจะเข้า เราก็จะพักเขาสักสิบนาที หรือถ้าเรารีบเวลาเราทำงานเราสั่งของเขาสั่งเราเยอะ เราไม่ต้องก็ได้ เพราะเดี๋ยวเราต้องพักเขาอยู่แล้ว เนาะ แต่อย่างนี้เรามีเวลาเราก็ขอพักเขาหน่อย นะคะ ให้ได้สิบนาทีเพื่อการคลึงมันจะได้ง่ายขึ้น เพราะว่าแป้งก็จะนิ่มลงอีก แล้วระหว่างที่เราเก็บอย่างนี้เราก็เอา พลาสติกก็ได้หรือกระมังก็ได้คลุมไว้ สิบถึงยี่สิบนาทีตามใจเรา
อันนี้ เนี่ยไอศครีมเนี่ย อย่างอีกโอ้ย ได้เลยนะครับ อ่าสาม ตรงนี้ได้ อุ้ยเอาว่ะ อันนี้เดี๋ยวต้อง
เลือกของ
เดี๋ยวลองแล้วเดี๋ยวนะ ไข่มาแล้ว
เอาถ้วยเล็กๆได้ไหม
เลย ไอซี่
เอาใส่เอาไข่ในถ้วยเล็กๆได้ไหม
มันไม่มีถ้วยแล้ว แล้ว ไม่เดี๋ยวมันต้องตอกอยู่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวเราไว้ตรงนี้ เขาจะขอใส่ เดี๋ยวเรา คุกกี้
ให้เขาเทไปทีละอย่างแล้วงง
โอเค
ทิ้งมันบานเลย
มีไหมลูกโบ
จ้ะ
เฮ้ยขนมปังน่ารักมากเลยอ่ะ
ดู feel ญี่ปุ่น
ร้อน
อันนี้ไม่ร้อนเนาะ
ร้อน
ยังร้อนอยู่แหละ
ใส่ลงไปเนี่ยในนี้
ร้อนนะ
ต้องอย่าชิด
ร้อนมาก
อุ้ยทำไมอันนี้ไม่ขึ้นอ่ะ
มันเล็กมันเล็ก มันเหลือเหลือเศษ
โอ้โหเป็นจิ๋วมาก
เบบีอ่ะเฮ้ยทำไมโหดอ่ะ
ทำไม
ตึกนู่นในที่ต่อแถวอ่ะเพื่อเอาคิวอ่ะ
โอเค
จะน้อยอะไรล่ะ
ทำให้มันสวยๆดิ ร้อนอยู่ หั่นไหมใครหั่นไหม
เวลาแต่เดี๋ยวนี้นอกเวลาก็ขึ้นราคา
พอพอเออ
อ๋อ
ป้ามีลุ้นอยู่
ไม่ต้องให้ขาด
จุดเลยจ้า พี่ไปดู จะได้ทำให้แม่กิน เดี๋ยวอีกรอบ มันชอบมันถือได้นะ
อืม
พอรอบป๊อกป๊อกไป รับมาไปไหนอ่ะ
ก็หนูก็ทำไปขายสมุทรสาครด้วย ไอคนนี้มันไปขายกระทรวงกระทรวงสาธารณสุข
อะไร เลี้ยง เท่ากันเลยร้อนร้อนเอาไว้ก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่าใส่ทีหลังได้ไม่เป็นไร
ร้อน
พอดูให้มันเหลืองข้างแล้วก็พัก
อ๋อทำงานวันเสาร์ อ๋อ อืม อืม ทำ ทำขนมปังกระเทียมก็ได้
ถ้าเป็นเนยสดต้องไฟเบากว่านี้นะคะ
อืม
จะไหม้เร็วกว่านี้
เฮ้ยกินแป๊บเดียวหมดห่อว่ะ โอ้ กินทีเดียวหมดห่อว่ะ นม
นมข้นค่ะนมข้น
นม
มันจะไม่ได้
ได้เหรอใช้น้ำตาลได้ยังไงใส่นั้นไม่ต้องใช้นมข้น
มันไม่หอม
มันหวานแหละไม่หรอก
ก็ผมตัวผมหอมอ่ะผมก็ไปใช้น้ำน้ำตาลอย่างเดียวไม่ได้
มันไม่หอมค่ะ
เออ เนี่ยอย่างไอ้อันน้องมาทำบอกว่ามันบอกหอมแล้ว
ช้อนไงลูก
ไม่เป็นไรคุณไปพริกแพงเอาได้
<laughs> ได้ไหม
ได้
ฮะ
เออ ไปอย่างอื่นได้ใช่ไหมถ้าไม่ใช่เป็นนม
แป้ง แป้งเหนียวมา จะได้ติด ไม่ได้สูตรเดิมมันไม่นี่หรอกแต่ว่านั่นมันจะติด
อาบน้ำไปลวกนะ
ไอ้กระเทียมมันเยอะ
ไอ้กลิ่นอะไรนะกลิ่นนมแมวที่เขาใส่ขนมไทยอะ
เพราะว่าเนยมันเยอะ
ไม่ได้ไม่ไม่เข้ากันเขาใช้ใช้กลิ่นวานิลา
เข้า มันไม่เข้า อันนั้นมันไทยไง อันนี้มันไม่ได้
ใส่วานิลา
เออยังไม่เห็นคุกกี้นะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ใส่วานิลา
ไม่อ๋อไอ้ช็อกโกแลตชิพนะเอ้ยไม่ใช่
อุ้ย
ช็อกโกแลตอะเรียง
เนยเลยเนยหน้านะ
อืม ใช่
ตาเบาไป
หอมดี
เบอร์ได้เพราะว่าต้องทำต้อง ดูในตู้ดูในตู้ว่าเรียงอะไรมีอะไรยังไง พอของไม่เอามาปุ๊บเรา อยู่ได้เลย
ไข่ค่ะไข่เจียว
ชอบป้านี่ มันเยอะ
ค่อยๆใส่
น่าจะพรุ่งนี้ก็ยังไม่ได้กิน
ไฟแรงไม่ได้ใช่ไหม
แม่มาบ้างไม่มาบ้างวันนั้นอุตส่าห์ซื้ออ่ะครูซื้อเสร็จแล้วป้าก็เอามาให้อีก
แต่มันก็เดือดนะ
ป้าเนี่ยป้า
ไม่เบา
ก็คิดเหมือนกันที่วันนั้นป้าจะมาให้หลายอย่าง ที่กิ่งจะมาบอกอ่ะซื้อเถอะ ก็ซื้อหวีใหญ่มา
อ๋อค่อยๆหยอดเป็นเส้นๆใช่ปะ
เอาไม่มา แล้วเดี๋ยวเราไปยีข้างนอก ไม่ต้องเนี่ยเดี๋ยวยกไม่ยกยังไงมันก็ขาด อืม พอใส่กระเทียมไปมันก็จะหอม เออ แต่จริงๆแล้วมันต้องมีชีสด้วยเราไม่มีไอ้ครีมชีสนะไม่ใช่ชีสตัวชีสนะ ครีมชีส ที่เป็นกล่องๆเออ
อืม
อืม ใส่ไว้นี่เลยเออตุ๋นนะตุ๋น
นี่อะไร อ๋อแป้งแป้งธรรมดาแป้งขนมปัง
ตุ๋นตุ๋น โบไม่ใส่นั่นก่อนนะลูก
ใช้กระเทียมก่อนเลยใช่ไหม แต่ว่าข้นแล้วนะ
เออก็ใส่ไปก่อนไง เดี๋ยวเราจะได้รู้ เราเพิ่งมาออกมาโควิด เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าเราใส่หมดหรือไม่หมดไปแล้ว
อืม
ก่อนไง แล้วก็ลงมาให้ใช้
ได้ได้ได้
ไม่เปล่า
รสชาติก็มารสชาติคนไม่อร่อย
ไม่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  เกือบ เกือบเข้มไป
เราไม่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 ได้
ดีว่านึกขึ้นได้
ใส่แป้งไหม
สวยพอดี
แต่ว่าข้นนะ
นิดเดียวไง
เอานิดเดียวไหม
อ๋อสวยพอดีอย่างนี้
ไม่ต้องหมด
ไม่งั้นมันไม่จับไม่ไม่ใส่แป้งมันไม่จับ
ใส่ไม่ต้องหมด
มันไม่ติดติดขนมปัง
ใส่ครึ่งเดียวพอ
อืม
เพราะว่าข้นแล้วใช่ไหม ข้นแล้ว
อืม
อืม
ใส่เยอะมันมีกลิ่นอะกระเทียม
อืมง่าย ของ เอาสูตรขนมปังที่เราเรียนนะ
อ๋อ
โอ้โหเรียนของคนไม่ของนอกไปแล้ว ดีไหมน่าทำมากเลยอะ
โอเค
เดิม
พอละ
นี่ยังร้อนอยู่เลย นี่ยังร้อนอยู่
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว่าข้นพอไหม
พอค่ะ
อ่าพองั้นจะไปล้างแล้ว เออ
อันนี้เป็นพาสเล่บวกออริกาโน
พาสเล่บวกออริกาโน่
แล้วใส่พริกไทยได้ไหม
ได้ค่ะตามใจ
เออ เอาให้ข้นสิไม่งั้น
แต่ว่ากลิ่นมันก็จะไม่
กลิ่นพริกไทย
มันก็จะคนละแบบ
เออมันไม่จับขนมปังไง
เราก็จิ้มลงไป
อ๋อเออ
อ่า
มันก็จะติดมาแค่นี้แต่ว่า
เราจะอัด
<laughs> เดี๋ยวเราจะใส่ทีหลัง
อ๋อเดียรู้เหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวรู้
จริงๆอะถ้ามันมีครีมชีสอะค่ะครีมชีสมันจะอยู่ข้างในมันจะอ้าใช่
มันจะอ้า อ่า แล้วบีบก่อนเราบีบก่อนใส่ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตักใส่เพิ่มเอา
เนี่ยบีบเนี้ย
พี่ก็ลองทำดิทำได้ลองมาเลย
ปาปาปาให้น้อง
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
เอาเลยหนูน่ะจิ้มมันเลยน้องบีบก็เลยนะ ปาปาให้น้องเขาจิ้มดู ไม่เข้า
ไม่เป็นไรร่วงก็หยิบขึ้นมา ไม่เป็นไร เออ เออ
เดี๋ยวเราตักใส่ได้ค่ะไม่เป็นไร
ไม่ค่อยติดไม่ติดว่ะ ต้องคอยคนด้วย
น้ำมันมันขึ้นเลย
ที่ไปยกตะแกรงแล้วก็ถาด เพราะว่าโบจะใช้ถาดต่อใช่ป่ะอันนี้
เดี๋ยวใช้นี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อโอเคงั้นไม่ต้อง
ให้มันติดแล้วมันติด
ก็เดี๋ยวใครจิ้มไปคนอีกคนก็หยอดดิ
น้องคนให้เอาเลย
มันจะต้องติดแบบเนี้ย
ติดเยอะๆหน่อย
ใช่ค่ะ
อ๋อช้อนมาหยอด
ช้อนมาช่วยกันทำ
อุ้ยอุ้ย หก
โอ้ได้สิบ
เลยวันนั้นมันเยอะนะ
ใช่เนยมันเยอะ
สิบหกนะใหญ่นะ ป้านะคราวที่แล้วก็ใหญ่นะ สี่
ต้องไปฝั่งนู้น
ใช่มันจะแน่นนะ
ฮะ โอ้ได้มาใหม่แล้วไปขอห้องสองอัน เมื่อกี้ไปเจอห้องนู้น ห้อง
เดี๋ยวมันจะเยอะย้อย
ก็มันมีช่อง ไม่มันช่องมันมีช่องมันมีช่องให้เข้านี่
มาอร่อยตรงกระเทียมเนี่ย
อร่อยตรงกระเทียมเนี่ย
โป่งแล้วนะ
ลงใต้ไปเยอะว่า ไหนนี่ก็
ไม่เป็นไรไม่หรอ
เดียวหนึ่ง
เออเอาช้อนใส่ เออ ควักควักควักใส่ได้เลย
ก็เห็นก่อนชอบ รส
ช้อนจิ้ม
ช้อนหนึ่ง
มีรถออกครับ พี่อยู่คันสุดท้ายเมื่อเช้าตอนที่ช้าเดี๋ยวจะบอกให้พี่จัดในตลาด
เออไปในนั้น ใส่ลงไปในนั้นเลยใช่ไหม
อ่าช่วยกันใส่เลย
มันเป็นไหมเนี่ย
ใส่น้ำ
น้ำมันไม่ต้องมาเยอะเลย
ใส่เนยไปด้วยก็ได้ลูก
อุ้ย
เราทำไปโลนึงก็ดี เนาะ
ให้มันขึ้นมาได้ก็ดี
สองสิบสาม เราทำเราทำทั้งหมดกี่ชุดนะสิบสองหรือสิบสามนะ
อะไร
จำนวนทั้งหมด
สิบสามค่ะ
เท่าไหร่
สิบสอง
สิบสาม
นับที่ไฟยัง
สิบสาม
รายการหมดแล้วใช่ไหม
สิบสี่
จะได้เก็บแก๊ส
กี่อย่าง
ให้มันเยิ้มๆหน่อยครีมชีสมันจะ
สิบสี่เหรอ
อืม อันนู้นได้
เดี๋ยว อบอบขนมปังอีก
อันอันนู้นปิดเลยแต่อันนี้ไม่ได้อันนี้ต้องอบซ้ำ
อบขนมปังออก อบขนมปัง
ลองทำกัน
กดดัน โอ้จังเลย
เอา เอาที่เขาเอาลองทำบ้าง เบบีนี่ใส่ยัง
มันดูเป็น อันไหนใส่มั่งแล้วเนี่ย
นี่ไง ตรงโซนเนี้ย
เออ
เออ
แหกอย่างนี้เลย
ใช่ ไม่ต้องอบกรอบแล้วล่ะเอาแค่นี้
เนาะแต่มันก็ แต่มันก็กินได้แล้วใช่ไหมล่ะโบ
กินได้
หรือแล้วแต่คนชอบใช่ป่ะน้องโบ
กูว่ามันตัด บกไอ
ใช่ค่ะแต่ถ้า
ที่เหลือ
อันนี้แทบไม่มีนะจริงๆ
ใหม่มันก็ตัดไอ้นี่
ต้องเยอะมาก
ใหม่บอกมันตัดข้างหน้า คนนั้นคือตัดข้างหน้า ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไร้สาระ
ร้อนนะ
เอา เออ อยู่บ้านปุ๊บเราก็เอาพลาสติกอะ คลุม คลุม ไม่ต้องไปกดนะคลุมแบบโยงๆให้เพราะว่าเขาจะได้ขึ้นได้ไม่งั้นเรา เออ ไอ้นี่มันเปลืองเป็นแสน แล้วเราก็จะแสนสาหัสไปด้วย
แต่
ทำโลก็ดีไม่ได้นึกว่าคน คนนั้นเขาก็ชอบเขาถามว่าอะไรทำ วันที่ว่าเอาไปสิบชิ้นอะ
บอกแล้วสูตรเนี้ย
เขาบอกทำยังไงอะ บอกต้องมาเรียนอธิบายไม่ถูก
แต่อันเนี้ย ยัง เขาเรียกอะไรนะ มันไม่ติดกับขนมปังรอบแรกอะถ้ามันติดนะคะ มันจะแบบว่า
ก็บอกบอกแล้วว่ากูว่ามันต้องไอ้นี่ไงให้มันมี
แต่ว่าเนย